หน้าของเขาเนี่ยมันคือใบหน้าอย่างนี้ได้ใช่ไหม คือแต่งมาหรือว่าเขาหน้าตาดีอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไง
หน้าตาดีอยู่แล้วค่ะ
เขาไม่ได้ไปทำอะไรมากับหน้าคุณไปทำเอาเขาไปทำจมูกมาก่อนปะ มันเป็นอย่างนี้เลยใช่ปะ โอเค แล้วผมจะไม่ทำเหรอจ้างมาแล้วมันจะไม่ทำผมเหรอมันดูผมไปดิ เดี๋ยวนี้อะไรขี้เกียจทั้งกองเลยวะ เอาเร็ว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  แปรงฟันมาอย่างป๊บ
แปลงแล้วฮะ
โอเคนอนรอก่อนก้อย ก้อยก้อย ก้อย ก้อยยังไม่มา ก้อยยังไม่มาว่ะอ่ะลุก พี่เล่นแทนก้อยแล้วกัน
พี่วู้ดดี้นะ
ไปยืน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 นั้น
อ่าฮะ
เดี๋ยวซ้อมเป็นก้อยก่อน รักเป้ที่สุดเลยรักเป้โอเคพร้อมมา ปึ๊บ
พี่มันจะดีเหรอครับพี่
โป๊ปถ้าคุณเป็นนักแสดงเนี่ยคุณจะต้องจินตนาการได้คุณต้องคิดว่าผมเป็นก้อยรัชวิน
แต่พี่เป็นผู้ชาย
ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงดิแล้วพี่ก็สวยดูดีแล้วก็น่าจูบมากสมมุตินะเอาแค่คุณเข้ามาหาก่อนนะ เฮ้ยขาน action ด้วยนะ action สั่ง cut สิ ไม่ใช่มันจะต้องมากกว่านี้หน่อย
อ่าฮะ
นี่มันจะเหมือนจะคลานมานวดอ่ะเข้าใจป่ะมันต้องมากกว่า
พี่นี่ไปประกวดไม่ใช่แผ่นซีดีเถื่อนอะไรนะพี่
อ๋อคุณหาว่าผมทำหนังโป๊เหรอ
อ๋อ
คุณหาว่าผมทำหนังโป๊เพื่อสนองตัณหาตัวเองงั้นเหรอ
คือ นึกว่าจะให้เล่นกับก้อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นผู้กำกับดังมากพี่มีผลงานศูนย์เรื่องไม่มีสักเรื่องแต่ว่านี่คือเรื่องแรกเข้าใจป่ะเอางี้ คุณมาเล่นเป็นก้อยป่ะแต่ผมจะเล่นให้คุณดูดูนะเวลาที่คลานปกติมันจะคลานเข้าแต่มันจะต้องเยอะ เยอะเข้าไปก่อนเข้าใจป่ะ
ผมกลัวหลุดไงแบบว่ามัน <laughs> แบบกลัวขำอะไรเงี้ยมันจะเป็นไรไหมถ้ามันเกินไปไหม
หลุดยังไง
over acting เกินไปไหมครับ
ไม่มีใครบอกคุณเหรอว่าเราจะ over acting กัน
ไม่มี
อ่ะกลับไปใหม่
โอเค
กลับไปใหม่อ่ะลองดู
3 2 1
เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ไม่พี่ผมว่าท่านี้มันเหมือนพวกไฮยีน่าพวกกิ้งก่าหาเหยื่ออะไรอย่างงี้ป่ะ มันดูแป่งๆ
ไม่เป็นไรงั้นเราลืมซีนนี้ก่อนตอนนี้เราจะซ้อมซีนจูบ เวลาเขาจูบเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์ร่วม
อ่ะฮะ
ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
คิดว่ามันจะได้เหรอ
เรามาอุ่นเครื่องในการแค่ปากสัมผัสปาก ถ้าคุณเป็นนักแสดงมืออาชีพ คุณก็ทำได้ผมไม่ได้มีความรู้สึกผมอยากจูบคุณเลยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าแหวะรู้สึกจะแหวะเข้าใจป่ะแต่ว่าเพื่อวงการบันเทิงที่จะต้องพัฒนาขึ้นไปเนี่ยเราต้องทำ
ครับ ใช่
พร้อมไหม พร้อมปะ พร้อมนะ พร้อมนะอ่ะ ค่อยๆโน้มเข้ามาค่อยๆทำหน้าจริงจังดิค่อยๆอ่ะค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
พี่จูบจริงเลยเนี่ย
เฮ้ยโป๊ปทำไมไม่แปรงฟันก่อนวะ
แพงแล้ว
แล้วกองถ่ายเขากินสตอหรือว่าไงอ่ะ โอ้ไม่ไหววะขอน้ำขอน้ำหน่อยขอน้ำ ขอน้ำหน่อย โป๊ปนี่เป็นพระเอกที่ใส่ซื่อจริงๆครับ โอ้ ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าเรากำลังแกล้งคุณอยู่ <laughs> แหม มีทำเป็นมาเล่นกล้องกับเขาด้วย แสดงว่ายังไม่เข็ด ตอนนี้เรายังอยู่กันที่วีรันดารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินครับ และการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง October Sonata รักที่รอคอยในแบบฉบับของวู้ดดี้ยังไม่จบลง ที่สำคัญ การรับน้องก็ยังไม่สิ้นสุด เราจะมาแกล้งอำเขากันต่อ พระเอกคนนี้คงงงนะครับว่าเอ๊ะตอนเล่นเรื่อง October Sonata รักที่รอคอย ไม่เห็นมันจะ งงขนาดนี้เลยแหละฮะแต่มาที่กองผมต้องมีงง
เล่นเหมือนที่ซ้อมเมื่อกี้เลย
เล่นเหมือนที่ซ้อม
อ๋อ
คานแบบนั้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแบบเวอร์ชัน October Sonata แบบพี่พัฒน์เนี่ย เราก็ไม่ได้อะของเวอร์ชันพี่เนี่ยพี่ต้องการรางวัลพี่ไม่เอากอง
แล้วบอกก้อยยังครับเนี่ยบอกก้อยหรือยังครับ
อะไรนะ อ๋อของก้อยเขาธรรมชาติอยู่แล้วพี่โทรคุยกับเขาตลอดเพราะว่าหลังจากที่เขากินข้าวกับเป้เนี่ยเขาก็จะมักจะมาเจอพี่ที่บ้านเนี่ยทุกคืนก็เราก็จะเจอกันทุกคืนอยู่แล้วนะเดี๋ยวคลานขึ้นไปแล้วก็ให้มันธรรมชาติที่สุดผ่านแล้วไป standby หรอ อ่ะก้อยวางหูจากเป้ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว คุยกับเป้ทั้งวันเลย มาแล้ว มา ก้อยเดี๋ยวพี่ขอบีบก่อน งานนี้ก้อยก็เป็นหน้าม้าไปกับเราด้วยแหละครับ acting เธอนี่เด็ดจริงๆก้อยนอนนอนแบบย้อนยุค ย้อนยุค ทีนี้เนี่ยระวีเนี่ยนะคือคลานเข้ามาฝั่งนี้ คลานเข้ามาฝั่งนี้นะ คุณคลานเข้ามา คลานอย่างนี้นะ คลานแต่อย่าคลานเลยไปนะ คลานเลยไม่ได้คุณต้องคลานขึ้นมาปุ๊บ นะแล้วคุณก็เห็นหน้าของแสงจันทร์นะแล้วคุณก็เข้าไปเลยแต่คราวนี้อย่างที่บอกไงว่าก้อยเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพ พี่บอกให้เลยว่าถ้าวันนี้มันต้องเยอะที่สุด แล้วมันจะดังมากเข้าใจป่ะโอเคไหมก้อยก็ทำได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาถูกไหมพี่โทรคุยกับเป้แล้วไม่มีปัญหาโอเคมาพร้อม
พี่ถามก็ยัง
stand by action ค่อยๆคลาน ค่อยๆคลานไป คลาน โอเค แนบเข้าไปเจอแสงจันทร์แล้วว้าวอยากจูบมากเลยโน้มตัวลงไปแล้วก็บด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 ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายบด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  cut เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันอินมากขึ้นผมนึกออกแล้วคุณก็ต้องถอดเสื้อ นะระหว่างอยู่ท่านี้ปุ๊บพอท่านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ถอด แล้วก็ถอดแต่อย่าเพิ่งถอดนางเอกนะอย่าเพิ่งถอดนางเอกเขาจะถอดเองนะโอเคพร้อม เตรียมตัวก้อยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
stand by action คลานเข้าไป เตรียมตัวถอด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  cut cut ออกมาก่อนถอดมันต้องเซ็กซี่กว่านี้ดิมันต้องดูเท่กว่านี้เข้าใจป่ะมันจะต้องอย่างนี้
อันนี้ยังไม่พอใช่ไหม
ไม่คุณจะต้องขึ้นมาแล้วคุณก็ต้อง เข้าใจป่ะ นิดนึงอ่ะก้อยเขาเล่นเต็มที่แล้วเห็นป่ะเห็นสปิริตในการแสดงเขามามันเต็มที่พรั่งพรูขนาดนี้เข้าใจป่ะแล้วคุณยังไม่ช่วยเขาเลยเหรอสงสารเขาบ้างอ่ะพร้อม
เห็น
action คลาน คลานคลานเข้าไป เข้ามาถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ ถอดเลยนั่นแหละแล้วเหวี่ยง เหวี่ยงเหวี่ยง แล้วก็บดลงไปค่อยๆไป แล้วก็บดบดบด โอเค เรียบร้อยลงมาลงมาลงมา
ไม่น่าเชื่อครับว่าก้อยรัชวินจะแอบหลับจริงๆด้วย
ก้อย อ้ว อ้ว เฮ้ยยกซีนยกซีนไม่ happy ว่ะยกซีนยกซีนนักแสดงไม่ให้ความร่วมมือจบจบยกซีนยกซีนพอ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 ยกซีนยก
เป็นยังไงครับการแสดงของก้อยรัชวินสุดยอดไหมล่ะฮะจนถึงวันนี้โป๊ปก็คงยังไม่รู้แหละครับว่าเราแกล้งเขาล้วนๆฮะส่วนเลิฟซีนจะร้อนแรงขนาดไหนไปดูกันเอาเองล่ะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้มาถามโป๊ปธนวัฒน์พระเอกหน้าใหม่คนนี้ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ได้ร่วมเล่นเลิฟซีนครั้งนี้ครับ
ฉากเลิฟซีนเนี่ยกี่ take
ประมาณ 3-4 เทค
ที่มีการจูบจริง
ใช่ฮะ
ต้องขออนุญาตเป้ก่อนไหมก่อนที่จะจูบก้อยรัชวินเนี่ย
ก้อยน่าจะเป็นคนไปขอเองนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตเป้นะ
คุณได้เจอกับเป้ไหมเคยเจอยัง
เคยเจอที่งานแถลงข่าวครับ
แต่ในกองถ่ายไม่เคยเจอ
แต่ ในกองไม่เคยเจอครับ
คุณคิดว่าฉากถ้าออกไปแล้วเนี่ยเขาจะโกรธไหมคุณเป้
ผมว่าเขาไม่โกรธนะเขาคิดว่าเขาก็เป็นมืออาชีพเขาก็เข้าใจเรื่องการแสดงอยู่พอสมควรอยู่แล้ว
เล่นยากไหมครับซีนจูบเนี่ย
เมื่อก่อนเคยดูหนังนะ <laughs> เคยดูหนังฝรั่งหรือดูหนังไทยอะไรเงี้ยซึ่งเขาจูบกันจริงๆเราก็คิดว่า ไม่ยากอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติใครก็เล่นได้อะไรเงี้ยแต่พอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห มันตื่นเต้นใจมันเต้นรัวมากเลยแล้วก็ คนดูเราเยอะมาก เราต้องมาจูบให้ใครดูหลายคนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อน
มันมีความรู้สึกคล้อยตามไหมโป๊ป
คอยตามครับก่อนจะเล่นน่ะตื่นเต้นแต่พอได้เล่นแล้วเนี่ย รู้สึกเราก็เชื่อว่า เรากำลังจูบผู้หญิงที่เรารักคือแสงจันทร์ในเรื่องจริงๆ
ครับ ความสัมพันธ์ของคุณกับก้อยนี่เป็นยังไงบ้างในกอง
เป็นเพื่อนที่ดีเลยปรึกษากันถามก้อยว่าเอ้ยอย่างนี้ควรจะเล่นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษากัน
ครับ
ในทางเพื่อนมากกว่าเป็นเพื่อนที่ดีมากกว่า
โอเคไม่เป็นไรก็ตัดก้อยไปแล้วบอยพิษณุมีการปิ๊งกันไหมครับในกอง ไม่ได้มีโอกาสร่วมซีนกันเลยหรือใช่ไหม
สองซีนได้ก็ซึ่งน้อยมากแล้วก็เราจะสนิทกับพี่บอยตอนเวิร์กช็อปมากกว่าเพราะว่าพี่บอยเป็นคนสนุกแล้วก็
ครับ เฮฮา
เฮฮาทำให้เราไม่เครียดแล้วก็
แต่บทที่เขารับนี่ก็มันไม่ใช่ตัวเขาเลยนี่ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เลย แตกต่างโดยสิ้นเชิง
ครับ
ครับ
เคยคิดไหมว่างานชิ้นใหญ่ชิ้นแรกที่เราจะได้มีโอกาสทำเนี่ยปรากฏว่าทำปุ๊บปั้งเรากลายเป็นพระเอกเลย
ไม่เคยคิดครับแล้วก็ คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เลย